เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีความเหนื่อยที่สุดจากการทำงานเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวงานเลย แต่กลับมาจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องเจอการกระทำที่ไม่ดีจากเพื่อนร่วมงาน โอ้โห มันทิ้งแผลในใจที่แบบลึกมากๆเลยนะครับ ซึ่งคนข้างนอกอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกนี้เลย ในบทสรุปชุดนี้เราจะมาลงลึกถึงความรู้สึกนั้นกัน แล้วก็มาหาทางก้าวข้ามมันไปด้วยกันครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย
คำถามแรกเลย ที่มันจะผุดขึ้นมาในหัวตอนที่เราโดนทำไม่ดีใส่ ก็คือคำถามที่เราเผลอหันกลับมาโทษตัวเอง เราทำอะไรผิดไปเหรอ ความรู้สึกมันจะสับสนไปหมดเลยนะครับ มันถาโถมเข้ามาพร้อมกับความน้อยใจที่มันแบบจุกอยู่ที่อก เราจะเริ่มคิดวนไปวนมาทบทวนทุกคำพูด ทุกการกระทำของตัวเอง เพื่อจะหาเหตุผลมาอธิบายให้ได้ว่า หรือว่าเราสมควรโดนแบบนี้จริง ๆ
แล้วพอเราค้นหาคำตอบในตัวเองจนพรุนไปหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอเนี่ยคำถามมันก็จะเปลี่ยนทิศครับ พุ่งออกไปข้างนอกแทน แล้วทำไมพวกเขาต้องทำกับเราแบบนี้ด้วย ความเจ็บปวดจากการถูกกีดกันเนี่ย มันเหมือนเราติดอยู่ในห้องที่กำแพงมันล่องหนนะครับทำให้เรารู้สึกแปลกแยก ว่างเปล่า แล้วก็โดดเดี่ยวมากๆ ทั้งๆที่อยู่ท่ามกลางผู้คน เหมือนกับว่าตัวตนของเรามันไม่มีค่าพอสำหรับพวกเขาเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเราลองถอยออกมาสักก้าวหนึ่งแล้วมองภาพให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิด เราอาจจะพบความจริงที่น่าตกใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคุณค่าในตัวเราเลยแม้แต่นิดเดียว แต่มันเป็นเรื่องของจิตวิทยากลุ่มที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ รู้ไหมครับว่าในทางจิตวิทยาสังคมเนี่ย สิ่งที่เรากำลังเจออยู่มันมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการเลยนะคะ เขาเรียกว่า group bullying หรือ workplace ostracism ซึ่งก็คือรูปแบบพฤติกรรมของกลุ่มที่ตั้งใจจะโดดเดี่ยวทำให้ใครคนหนึ่งอับอาย หรือด้อยค่าในที่ทำงาน การที่มันมีชื่อเรียกแบบนี้เนี่ย มันเป็นเครื่องยืนยันที่สำคัญมากๆเลยนะครับว่า นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราคิดไปเองคนเดียว แต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และเป็นปัญหาที่คนทั่วโลกเขายอมรับกัน
พฤติกรรมพวกนี้เนี่ย หลายคนอาจจะคุ้นตาจนน่าใจหายเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการรวมหัวกันซุบซิบนินทาแล้วก็หัวเราะคิกคัก การใช้สายตาจ้องมองกดดันจนเรารู้สึกตัวเล็กลงไปเรื่อยๆ หรือการแกล้งให้เราอับอายต่อหน้าคนอื่น แล้วก็มาตบไหล่บอกว่า เอาแน่ แค่ล้อเล่น อยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะครับ แต่มันคือเครื่องมือที่กลุ่มคนใช้เพื่อผลักไสใครบางคนออกไปอย่างเลือดเย็น แล้วคำถามคือ ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้น เหตุผลเบื้องหลังเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยครับ 1. คือบางครั้งกลุ่มที่ข้างในเขารู้สึกไม่มั่นคงเนี่ย เขาต้องการหาแพะ หรือหาใครสักคนมาเป็นเป้า เพื่อให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่า 2. อาจเป็นเพราะความแตกต่างของเรานี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราไม่ร่วมวงนินทาใคร หรือไม่เล่นการเมืองในออฟฟิศ มันอาจจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าเราเป็นตัวอันตราย และ 3. การดูถูกคนอื่นเป็นวิธีควบคุมที่ง่ายที่สุดครับ มันคือการส่งสัญญาณว่า ถ้าอยากรอดก็ต้องยอมเรา เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดที่ต้องตอกย้ำกับตัวเองเลยก็คือ พฤติกรรมแย่ๆเหล่านั้นเนี่ย มันสะท้อนความไม่มั่นคงของพวกเขาครับ ไม่ได้สะท้อนคุณค่าในตัวเราเลยแม้แต่น้อย มันคือปัญหาของพลวัตกลุ่ม ไม่ใช่ความบกพร่องส่วนตัวของเราเลย เอาละครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าต้นตอของปัญหา มันไม่ได้อยู่ที่เราเนี่ย คราวนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าจะปรับมุมมอง ปรับแนวคิด เพื่อปกป้องหัวใจของเรา แล้วก็ทวงคืนคุณค่าของเรากลับมาได้ยังไงบ้าง ภาพนี้มันสะท้อนความจริงได้แบบเจ็บแต่จริงเลยนะครับ ด้านหนึ่งคือการพยายามฝืนตัวเอง ใส่หน้ากาก ยอมทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง เพียงเพื่อแลกกับการเป็นที่ยอมรับของคนที่ไม่เคยเห็นค่าเราเลย ส่วนอีกด้านน่ะ คือการยืนหยัดอย่างสง่างามในความเป็นตัวของตัวเอง คำถามที่ต้องถามใจตัวเองก็คือ การยอมรับที่ต้องจ่ายด้วยศักดิ์ศรีและตัวตนของเราเนี่ย มันคุ้มค่าจริงๆเหรอครับ นี่คือ 3 แนวคิดหลักที่อยากให้ท่องไว้ในใจเลยนะครับ 1. หยุดโทษตัวเองสักทีเถอะ นี่มันปัญหาของกลุ่ม ไม่ใช่ความล้มเหลวของเรา 2. การเป็นที่ยอมรับในกลุ่มคนที่ใจร้ายกับเราเนี่ย มันไม่ใช่ชัยชนะเลย และ 3. การที่เราเลือกที่จะเงียบ ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่มันคือการที่เราปฏิเสธที่จะลดตัวลงไปเล่นในเกมที่สกปรกของเขาต่างหาก โอเค พอเราปรับเรื่องความคิดได้แล้ว คราวนี้ก็มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้าง เรามาดูกันครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราปกป้องหัวใจตัวเอง แล้วก็มีความสุขมากขึ้นได้ แม้ว่าสถานการณ์รอบตัวมันอาจจะยังเหมือนเดิมก็ตาม และนี่คือ 5 ขั้นตอนที่เราเริ่มทำได้เลยทันทีนะครับ 1. สร้างขอบเขตทางใจให้ชัดเจน แยกให้ได้ว่านี่คือพฤติกรรมของเขาไม่ใช่ชีวิตของเรา 2. ลดการเปิดเผยเรื่องส่วนตัวครับ หยุดเล่าเรื่องส่วนตัวให้คนที่ไม่น่าไว้ใจฟัง 3. หาพื้นที่ปลอดภัยของเราให้เจอ สร้างความสัมพันธ์กับคนที่เห็นค่าในตัวเราจริง ๆ อาจจะเป็นเพื่อนต่างแผนก หรือเพื่อนที่อยู่นอกที่ทำงานก็ได้ 4. สำคัญมาก บอกตัวเองทุกวันว่าเราดีพอ เรามีคุณค่า และสุดท้ายประเมินสถานการณ์ระยะยาวครับ มองไปข้างหน้าอย่างจริงจังว่า สภาพแวดล้อมแบบนี้ มันดีต่อสุขภาพจิตของเราในระยะยาวจริงหรือเปล่า มีวิธีหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ในการยืนยันคุณค่าของตัวเองนะครับ คือการลองถามตัวเองด้วยคำถามนี้ดู ถ้าเพื่อนรักของเรามาเจอเรื่องแบบนี้เป๊ะๆเลย เราจะปลอบใจเขาว่าอะไร คำตอบที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแกไม่ผิดเลยนะ แกเก่งที่สุดแล้ว อย่าไปสนใจคนพวกนั้นเลยคำพูดดีๆ เหล่านั้นล่ะครับ ให้เอามาพูดกับตัวเอง เป็นการมอบความเห็นอกเห็นใจให้ตัวเองที่ทรงพลังมากๆเลยครับ และถ้าเราลองทำทุกวิธีทางแล้ว แต่สถานการณ์มันยังคงทำร้ายจิตใจเราซ้ำๆ ประโยคนี้สำคัญมากนะครับ การตัดสินใจเดินออกมา หรือเปลี่ยนงานเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราพ่ายแพ้เลยนะครับ แต่มันคือการกระทำที่กล้าหาญที่สุดต่างหาก มันคือการเลือกตัวเอง และเลือกความสุขของเรามาเป็นอันดับหนึ่ง มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาสรุปถึงภาพที่เราควรจะมองเห็นในอนาคต นั่นก็คือ ชีวิตที่เราไม่ต้องยอมหดตัวเองให้เล็กลง เพื่อที่จะให้พอดีกับพื้นที่แคบๆของใคร และนี่คือข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะครับ 1. การถูกไม่ให้เกียรติ ไม่เคยเป็นเรื่องเล็กน้อย 2. ความสุขของเราไม่ควรเอาไปผูกไว้กับกลุ่มคนที่คอยแต่จะทำร้ายเรา และ 3. เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำงานอย่างสงบสุข และมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ และนี่คือภาพสุดท้ายที่อยากให้ทุกคนจดจำไว้ในใจเลยครับ ไม่ว่าตอนนี้กำลังเจอกับอะไรอยู่ ขอให้รู้ไว้เสมอว่า เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มภาคภูมิ มีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่ไม่ต้องยอมหดตัวเองให้เล็กลงเพื่อใครหน้าไหนทั้งนั้นครับ